สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ จากมหาสกุลทายิสูตรค่ะ
ครับผม
เรื่องมันเริ่มตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ปริพาชการาม คืออาสมของพวกนักบวชนอกพุทธศาสนานะคะ
ครับ ที่พำนักของสกุลุทายะกับพวกพ้องเขา
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขากำลังคุยกันเสียงดังเลย แต่เป็นเรื่องทั่วไปนะคะ ไม่ใช่เรื่องธรรมะ
คุยกันจอแจเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะพอเห็นพระพุทธองค์เสด็จมา สกุลุทายะก็รีบบอกให้ทุกคนเงียบ แสดงความเคารพ
ครับ ซึ่งตรงนี้เองที่มันน่าสนใจ เพราะสกุลุทายะก็เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังต่อ ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย พวกสมณพราหมณ์ต่างลัทธิเขาคุยกัน ถกกัน
อ๋อ ถกกันเรื่องอะไรเหรอคะ
เขาสงสัยกันว่า ในบรรดาครูอาจารย์ดัง ๆ ยุคนั้น มี 6 ท่าน แล้วก็รวมถึงพระพุทธเจ้าด้วย ทั้งหมดก็อยู่ที่ราชคฤห์เหมือนกัน
ค่ะ
เขาอยากรู้ว่าครูท่านไหนกันแน่ ที่ลูกศิษย์ลูกหาหรือสาวกเนี่ยให้ความเคารพจริง ๆ แบบสักการะนับถือเชื่อฟังมากที่สุด
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะคะว่าอะไรคือเคล็ดลับความเคารพศรัทธาที่แท้จริง งั้นเรามาเจาะลึกกันจากในสูตรนี้เลยดีกว่า ว่าทำไมสาวกของพระพุทธเจ้า ถึงเคารพพระองค์มากขนาดนั้น ต่างจากครูท่านอื่นยังไง
ครับผม ตามที่สกุลุทายีเล่าให้ฟังนะครับ ในวงคุยนั้นน่ะเขาเห็นตรงกันว่า สาวกของครูทั้ง 6 ท่านแรก ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
มักจะแสดงท่าทีไม่ค่อยเคารพครูตัวเองเท่าไหร่
อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ
ก็มีแบบขัดจังหวะตอนสอนบ้าง โต้เถียงบ้าง หรือ บางทีก็แรงถึงขั้นกล่าวหาว่าครูสอนผิด ไม่รู้จริงก็มี
โห
ครับ เรื่องแบบนี้มันก็ทำให้สาวกหลายคนแบบว่า เสื่อมศรัทธาไปเลย แล้วก็หนีไปก็เยอะ มีตัวอย่างที่เขายกมาก็ครูปุรณกสสปะ กับครูนิครนจานาตบุตรนี่ โดนลูกศิษย์ท้าทายความรู้ต่อหน้าคนอื่นเลย
โอ้โห ต่างกันคนละเรื่องกับฝั่งพระพุทธเจ้าเลยนะคะ เพราะสกุลุทายีเล่าว่า สาวกของพระพุทธองค์นี่แบบว่าเคารพมากๆ
ครับผม
เวลาฟังธรรมก็จะตั้งใจฟัง เงียบสงบ ขนาดมีใครไอหรือจามนี่เพื่อนข้างๆ ต้องสะกิดเตือนเบาๆเลย
แสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดมากๆ
หลอดลอดฟัง
นั่นสิครับ มันแสดงถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะ พระพุทธเจ้าก็เลยถามสกุรุทายิกกลับไปว่า แล้วตัวเขาล่ะ เห็นธรรมะข้อไหนในพระองค์ที่ทำให้สาวกเคารพได้ขนาดนี้
ค่ะ แล้วสกุลุทายิตอบว่ายังไงคะ
ตอนแรกสกุรุทายิก็เสนอมา 5 ข้อนะครับ ตามความเข้าใจของเขา ซึ่งจะเน้นไปทางข้อปฏิบัติภายนอกซะส่วนใหญ่
5 ข้อมีอะไรบ้างคะ
ก็มี 1. เรื่องที่พระองค์ฉันน้อย 2. การสันโดษเรื่องจีวร คือใช้สอยแต่พอดี 3. สันโดษเรื่องอาหารบิณฑบาต 4. สันโดษเรื่องที่อยู่อาศัย แล้วก็ 5. การเป็นผู้สงัดชอบความสงบ แล้วก็สรรเสริญความสงบด้วย
ฟังดูเผินๆก็เหมือนจะเป็นเหตุผลที่ดีนะคะ ความสมถะความเรียบง่ายก็น่าจะทำให้คนนับถือได้
ใช่ครับ ใครๆก็คิดแบบนั้นได้
แต่ว่าพระพุทธเจ้ากลับบอกว่าธรรม5ข้อนั้นไม่ใช่เหตุผลหลักหรอคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละที่เป็นจุดสำคัญเลย พระองค์ชี้แจงว่า มีสาวกตั้งหลายรูปนะ ที่ปฏิบัติเคร่งครัดในเรื่องพวกนี้ ยิ่งกว่าพระองค์เองซะอีก
เอ้า มีด้วยเหรอคะ
มีสิครับ บางรูปชันน้อยกว่าพระองค์อีก ใช้จีวรเก่ากว่า หรือว่าไปอยู่ป่าอยู่โคนไม้ตลอด ปลีกวิเวกยิ่งกว่าพระองค์อีก
อ๋อ
พระองค์ก็เลยแย้งว่า ถ้าความเคร่งครัดทางกายพวกนี้เป็นเหตุผลหลักจริง ๆ สาวกที่เคร่งกว่า ก็น่าจะไม่เคารพพระองค์สิ
จริงด้วยค่ะ
เพราะบางที พระองค์เองก็ฉันอาหารดีๆ ที่มีคนศรัทธาเอามาถวาย หรือใช้จีวรดีๆ บ้าง หรือประทับในที่พักที่สบายๆ หรืออยู่ท่ามกลางหมู่คณะก็มี มันก็ขัดกับแนวคิดว่าต้องเคร่งทางกายเท่านั้นถึงจะน่าเคารพ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการมองแค่ภายนอก หรือความสมถะที่ดูเคร่งครัด มันยังไม่ใช่แก่นแท้
ครับ มันผิวเผินไป
แล้วอะไรคือเหตุผลจริง ๆ ที่พระองค์ทรงชี้แนะล่ะคะ ต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นแน่
ใช่ครับ พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยธรรมอีก 5 ประการ ที่เป็นเหตุผลแท้จริง ซึ่งล้วนเป็นเรื่องของคุณธรรมภายใน กับความสามารถในการสอนทั้งนั้นเลยครับ
ๆ5ประการหลังมีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยคืออธิศีลครับ หมายถึงการที่พระองค์มีศีลที่แบบว่ายอดเยี่ยมบริสุทธิ์มากๆ เป็นแบบอย่างที่ไม่มีที่ติเลยทำให้สาวกสรรเสริญแล้วก็ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติ
ศีลอันบริสุทธิ์นี่เอง ข้อ2ล่ะคะ
ข้อ 2 ญาณทัศนะ คือการที่พระองค์ทรงรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะต่างๆ ด้วยพระองค์เองจริงๆ ไม่ใช่ฟังตามใครมาหรือคิดเอาเอง
อ๋อ รู้เองเห็นเอง
ครับ แล้วก็นำธรรมะที่รู้แจ้งนั้น มาสอนเพื่อให้คนอื่นรู้ตาม สอนอย่างมีเหตุผลประกอบชัดเจน บางทีก็น่าอัศจรรย์ด้วย
เข้าใจค่ะ ข้อ 3 คืออะไรคะ
ข้อ 3 อธิปัญญาครับ คือพระปัญญาที่เลิศล้ำมากๆ สามารถอย่างรู้ธรรมะลึกซึ้ง รู้ทันความคิดคนอื่น แล้วก็สามารถตอบคำถามแก้ข้อสงสัย หรือวาทะต่างๆ ได้อย่างสมเหตุสมผล ชนิดที่ว่าไม่มีใครค้านได้ด้วยปัญญาจริง
ปัญญาที่เหนือกว่าจริง ๆ นะคะ
ๆ ครับทำให้สาวกมั่นใจในคำสอนแบบเต็มร้อยเลย ไม่ลังเลสงสัย
แล้วข้อ 4 ล่ะคะสำคัญมากแน่
สำคัญมากครับ ข้อ 4 คือ การแสดงอริยสัจ 4 คือความสามารถของพระองค์ในการอธิบายความจริงอันประเสริฐ 4 อย่าง ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค
ค่ะ
ให้กับคนที่มีความทุกข์หรือมีปัญหาคาใจอยู่ จนพวกเขาสามารถเข้าใจได้แบบกระจ่างแจ้งเลย แล้วก็พอใจในคำตอบนั้น แก้ทุกข์ให้เขาได้ตรงจุด
แก้ปัญหาให้เขาได้จริง
ใช่ครับ และข้อสุดท้ายข้อ 5 ซึ่งเหมือนเป็นบทสรุปหรือบทพิสูจน์ทั้งหมดเลย คือการบอกปฏิปทา หรือแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ผลได้จริง
ๆ อ๋อ ไม่ใช่แค่สอนทฤษฎี
ไม่ใช่แค่ทฤษฎีครับ แต่ทรงชี้แนะแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนเลย เช่น สติปัฏฐาน 4 อริยมรรคมีองค์ 8 การฝึกสมาธิ การเจริญฌานต่าง
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ๆ ผลก็คือพอสาวกนำไปปฏิบัติจริง ก็สามารถบรรลุถึงความรู้แจ้งเห็นผลจริงด้วยตัวเองได้จริง ๆจำนวนมากเลยครับ สูงสุดก็ถึงอรหัตผล
บรรลุธรรมได้จริง
ครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลยคำสอนที่พิสูจน์ได้จริงด้วยผลลัพธ์จากการลงมือทำ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปได้เลยว่าความเคารพอย่างสูงสุดที่สาวกมีต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มาจากแค่ความสมถะหรือข้อปฏิบัติภายนอกที่เราเห็นง่าย
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
ๆ แต่มาจากคุณธรรมภายในที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ทั้งศีลที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่รู้แจ้ง ความสามารถในการสอนที่ตรงจุด แก้ทุกข์ได้จริง
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดคือคำสอนนั้นเมื่อนำไปปฏิบัติแล้วมันเกิดผลจริงนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง
ถูกต้องครับ ดังนั้นเรื่องราวในมหาสกุลุทายิสูตรเนี่ย นอกจากจะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง ความเคารพในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังอาจจะชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบัน หรือในความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครูกับศิษย์ผู้นำกับผู้ตาม หรือแม้แต่คนทั่วไป
อืม น่าคิดตามนะคะ
คุณสมบัติแบบไหน หรือปัจจัยอะไรกันแน่ ที่เป็นรากฐานจริง ๆ ของความเคารพ ความไว้วางใจ ความผูกพันที่มันยั่งยืนจริงๆ
ค่ะ
มันเป็นแค่สิ่งที่เราเห็นภายนอก หรือว่าเป็นคุณค่าที่อยู่ข้างใน และการกระทำที่มันพิสูจน์ผลได้กันแน่ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับ